ลองดูนะ ป๋าเมียมาเลยป๋าเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลับลับล่อล่อน้องแล้วว่ามันใช่อย่ามาคบสอนมันบ่ได้อายเอ้ยอยากได้อีหลีป๋าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ยเฝ้าไปป๋าเมียมาอีกรอบป๋าเมียมาเลยป๋าเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลับลับล่อล่อน้องแล้วว่ามันใช่อย่ามาคบสอนมันบ่ได้อายเอ้ยอยากได้อีหลีป๋าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ยเฝ้าไปป๋าเมียมา
ไม่เคยร้องเลยเหรอลูก
ไม่ค่อยถนัดเลยค่ะ
โอ้โห
นะคะอุ้ย
ฮะ
เขาขอเพลงมาไง
เอาเพลงอะไรลูก
ขอเพลงมาเขาขอ เพลงที่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เพลงไม่ค่อยถนัดแต่ว่า
ไม่เคยเล่นกันด้วยอ่ะ
เดี๋ยวจะลองดูเดี๋ยวจัดให้หนึ่งท่อนนะคุณพี่เอาไปไหนแล้วขอเพลงแล้วเดินหนีไปเลยว่ะที่นี่ยาย อย่าเฝ้าไปเจ้าของเพลงเจ้าขอเพลงเจ้าถาฟังก่อนที่หลังว่ะ นักร้องกำลังสิจัดให้ แต่ว่าไม่ค่อยถนัดนะคุณพี่ขาเพลงนี้ไม่ค่อยถนัดเดี๋ยวจัดให้สักหนึ่งท่อนท่อนฮุกแล้วกันเนาะนะคะ ป้า
อ๋อหาคีย์ก่อนหาคีย์ก่อนหาคีย์หาคีย์หาคีย์
ลองดูนะ ป๋าเมียมาเลยป๋าเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลับลับล่อล่อน้องแล้วว่ามันใช่อย่ามาคบสอนมันบ่ได้อายเอ้ยอยากได้อีหลีป๋าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ยเฝ้าไปป๋าเมียมาอีกรอบป๋าเมียมาเลยป๋าเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลับลับล่อล่อน้องแล้วว่ามันใช่อย่ามาคบสอนมันบ่ได้อายเอ้ยอยากได้อีหลีป๋าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ยเฝ้าไปป๋าเมียมา
ไม่เคยร้องเลยเหรอลูก
ไม่ค่อยถนัดเลยค่ะ
โอ้โห
นะคะประมาณนี้ประมาณหนึ่งนะคุณพี่นะป๋าเมียนะคะค่ะขอบคุณมากเลยนะคะเอ้าผ่านกันมาหนึ่งช่วง
ครับช่วงสนุกไปละหนึ่งช่วง
ช่วงสนุกช่วงสนุกตอนนี้เข้าสู่ช่วงแบบว่าเป็นกันเองนะจอยๆนะคะมีชื่อช่วงว่าคุณขอมาเราจัดให้
ใช่ เราจัดให้
สำหรับบทเพลงนี้ค่ะแม่ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
ปลื้มใจจังแล้วมาเจอแม่ห้างฉันจังเต็มตาหล่นน้ำนาอายุเอาไว้แล้วไม่เคยเศร้าสองท่าทางก็ดูกระเทแต่มีเสน่ห์เป็นกองเจ้าของเดิมจะเคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของเดิมจะเคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
ยาวไป
อยากแล้วอยากลุ้นอยากลองอยากมองแล้วมาคู่สร้างสมตาน้องเป็นสาวตากลมเสมอระโหระมาระโก
ยาวไป ยาวไป
สมาระฮาระเกระมาสโหระมาระกา
ยาวไป ยาว
ซอระมาระฮาระบาระซาระบาระโห ซาระมาระ
เดี๋ยว เคลียร์ก่อน
อะไรอะไรอุ้ย shot feel เนี่ย
เขาขอเพลงอะไร
เขาขอไม่ห้าง
แม่ห้างมันเป็นเพลงอีสาน
เอา
อ้าวแล้วเมื่อกี้หนูร้องอะไรสมาระโหสมาระเฮมาแล้ว มันออกไปทางอินเตอร์เดียแล้ว
ไม่ใช่คืออย่างนี้ต้องอธิบายพี่ๆด้านหน้าเวทีให้เข้าใจ
อ่ะ
ทั่วถึงกันเดี๋ยวเขาจะมองเราผิดไป
อ่า
ด้วยความว่าวงเราเป็นวง entertain นะคะในเมื่อใครขอเพลงมาด้านหน้าเวทีเราก็พยายามจะจัดให้ทุกเพลงนะคะแต่ว่าแม่ห้างเนี่ยมันติดอยู่นิดเดียวยังไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์เข้ามานะเลยลองเป็นเวอร์ชั่นลบลิขสิทธิ์ให้ว่าไงเนี่ยอ๋อ
ใช่ อ๋อหลบลิขสิทธิ์ให้ อ่า
ร้องเป็นเวอร์ชั่นหลบลิขสิทธิ์เพื่อเอาใจเขาไงเขาเดินมาให้เงินด้วยถ้าไม่ร้องก็เกรงใจเขา
อ่า อ่ะแล้ว อ่ะร้องไงร้องไง
สมาระฮาระโฮสมาระเกสมาระกาโซระมาระฮาสมาระโกระมาระ
เดี๋ยว ขยันร้องซะด้วย
ไม่
เนี่ย
ขยันร้องไม่เท่าไหร่
เออ
ข้างหน้าขยันเต้นด้วยเนี่ย ก็อย่าเต้นดิมันมีคนเต้นมันเหมือนมีเพื่อนไงมันก็เลยร้องได้ไง
ไอ้จะไม่โดนก็จะโดนเมื่อกี้นี่แหละ
เอาเป็นว่าคุณพี่แม่ห้างเดี๋ยวหนูขอไปเคลียร์ลิขสิทธิ์ก่อน
ฮะ
งานหน้าเดี๋ยวกลับมาจัดให้นะคะเนาะ